สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science in Movie ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องโปรดของคุณ และจะทำให้คุณเนี่ยร้องอ๋อเลยทีเดียวครับ
อ๋ อ ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเรื่องราวนั้นๆนะคะ จะเกิดขึ้นในฉากไหนตอนไหนของภาพยนตร์ก็ตามค่ะ ข้อมูลความเป็นวิทยาศาสตร์ที่แฝงแบบเจาะลึกนะคะ ก็จะมาถูกรวบรวมไว้กับเราสองคนที่นี่ค่ะ ดิฉันดีมค่ะ
กับผมลังเลนครับ
หลังเรนคะวันนี้เราจะมีหนังและความพิเศษอะไรมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับ โอ้โห นี่เลยวันนี้พี่จะพูดถึงเรื่องนี้
เรื่องอะไรคะพี่
อื้อหือนี่นี่นี่
โอ้โห มีพี่มีแผลเต็มไปหมดเลยอะ
นี่เรื่องนี้เลยเรื่องนี้
<laughs> อ๋อเรื่องอะไรกล้ามเนื้อ
โอ้โหใช่ครับใช่ครับโอ้โห
อุตส่าห์มี เออ
กล้ามเนื้อนี่โอ้โหอืม
อื้อหือ อื้อหือ
อืม
โอ้โห ดูแข็งแรง <laughs> น่ารักดูแบวมากเลย
อืม <laughs> เอามาอย่างนี้ได้ยังไงถ้าจะพูดถึงกล้ามเนื้อนะครับน้อง
นี่กล้ามเนื้อนี่เธอแบวมากเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้เธอไม่เหมาะกับสายแบวเออโอเค
อ๋อโอเคอ่ะมาพูดกันแบบปกติเลยแล้วกันครับผมสำหรับกล้ามเนื้อนะครับ
กล้ามเนื้อยังไงคะ
หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า muscle
muscle โอเค
mus อ่ะลองพูด muscle
muscle
อ่าแน่นอนปากได้ครับผม
จ้ะ
ครับกล้ามเนื้อนะครับก็เป็นเนื้อเยื่อที่หดตัวได้ในร่างกายนะครับ
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาจากเมโซเดิร์มนะครับผม
อ่า
ซึ่งเป็นชั้นเนื้อเยื่อในตัวอ่อนนะครับและเป็นระบบหนึ่งของร่างกายที่สำคัญนะครับก็มีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวทั้งหมดของร่างกายเลยครับ
ค่ะ อืม
โดยแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน
อืม ค่ะ
ได้แก่กล้ามเนื้อโครงร่างนะครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็กล้ามเนื้อเรียบ
อ่า
และที่สำคัญที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหัวใจครับ
กล้ามเนื้อหัวใจ โอ้โห
อืมกล้ามเนื้อแต่ละกล้ามเนื้อนะครับ
อืม
ก็จะทำหน้าที่หดตัวเพื่อให้เกิดแรงนะครับ
อือหือ
แล้วก็ทำการเคลื่อนที่รวมถึงเอ่อการเคลื่อนที่และการหดตัวของอวัยวะภายในด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
กล้ามเนื้อนะครับก็สามารถหดตัวได้นอกอำนาจของจิตใจด้วยนี่เป็นฟังดูแล้วน่าสนใจไหม
อืม อืม
เออคือ
สุดยอด
เราเนี่ยคิดบางทีเราไม่ได้คิดสั่งให้มันสั่น
อืม
มันก็สั่น
อือหือ
อ่าเคยเป็นอย่างนี้ป่ะ
ก็มีนะ ก็เคยเป็นนะเวลาแบบเอ๊ะ
อืมหรือที่เรียกได้ว่ามันกระตุกนั่นเอง
อ่าถูกต้อง
อ่าครับผมและนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างเช่นเอ่อกล้ามการบีบการบีบรัดการเต้นของหัวใจนะครับผมแล้วก็การบีบรูดนะครับทำให้เกิดการผลักดันอาหารเข้าไปในทางเดินอาหารนั่นเองนะครับ
ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็การหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ยังมีในเอ่อกล้ามเนื้อที่สามารถหดตัวโดยอยู่ในอำนาจของจิตใจนะครับ
อ่า อยู่ใต้อำนาจของจิตใจนั่นเองใช่ไหมเออ
ใช่ครับผม ก็คือเราสามารถสั่งการได้ นั่นคือกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคลื่อนที่ หรือว่าควบคุม เอ่อ การหดตัว การกลอกตาอะไรตาง
อื่
ๆ นะครับผม
ม
อืม อันนี้ก็คือกล้ามเนื้อที่เราสามารถควบคุมมันได้นั่นเองนะครับ
อ่าฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อที่แบ่งประเภทต่างๆอย่างอย่างที่พี่หลังเลนบอกไปนะคะในส่วนของดีมนี่ก็มีหน้าที่สำคัญของกล้ามเนื้อมาฝากด้วยนะคะซึ่งกล้ามเนื้อนะคะเขาก็มีหน้าที่สำคัญในร่างกายของเราเลยนะคะอย่างแรกนะคะเขาก็จะคงไว้ซึ่งรูปร่างและท่าทางของร่างกายค่ะพี่หลังเลนแล้วก็มีหน้าที่ในการยึดข้อต่อเข้าไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะมีการเคลื่อนไหว
อา ใช่ อืม อะฮะ อืม
movement ต่างๆนะคะโดยการเปลี่ยนพลังงานที่ได้จากสารอาหารนะคะมาเป็นพลังงานกลหรือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ
อะฮะ อื ม อะฮะ
แล้วก็รักษาระดับอุณหภูมิของร่างกายของเรานะคะโดยผลิตความร้อนออกมาตามที่ร่างกายของเราต้องการ
อื
อืม
ม
รวมถึงนะคะกล้ามเนื้อนะคะก็ยังถูกจำแนกออกไปเป็นประเภทต่างๆได้ด้วยค่ะพี่หลังเลน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ?
อย่างเช่นประเภทของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเรียบพบได้ที่อวัยวะภายในของร่างกายและเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานอยู่ตลอด กล้ามเนื้อแบบนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า กล้ามเนื้อนอกอำนาจจิตใจ เพราะเราไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อชนิดนี้ได้ สมองและร่างกายของเราจะสั่งให้กล้ามเนื้อเรียบทำงานด้วยตัวของมันเอง เช่นในกระเพาะและระบบการย่อยอาหาร กล้ามเนื้อเหล่านี้จะหดตัวแน่นขึ้นและขยายตัวออก เพื่อให้อาหารเดินทางไปตามระบบย่อยอาหารส่วนอื่นๆของร่างกายได้ กล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อนี้ประกอบขึ้นเป็นหัวใจมีชื่อเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจ เป็นกล้ามเนื้อชนิดที่เป็นกล้ามเนื้อนอกอำนาจจิตใจเหมือนกับกล้ามเนื้อเรียบทำให้เกิดการเต้นของหัวใจอยู่ตลอดเวลา กล้ามเนื้อหัวใจจะบีบตัวเพื่อดันเลือดส่งออกไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และคลายตัวเพื่อให้เลือดไหลกลับเข้ามาสู่หัวใจ หลังจากที่ไหลวนไปสู่ส่วนอื่นๆของร่างกายแล้ว กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อภายใต้อำนาจจิตใจ ชนิดเดียวในร่างกาย กล้ามเนื้อลายเป็นกล้ามเนื้อที่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อชนิดนี้ได้ โดยกล้ามเนื้อลายจะห่อหุ้มโครงกระดูกของเราไว้ และทั้งสองอย่างจะทำงานร่วมกัน ทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างปกติ โดยกล้ามเนื้อลายมีรูปร่างและขนาดที่หลากหลาย จึงทำงานได้หลากหลายรูปแบบค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือประเภทของกล้ามเนื้อนะคะ ที่ดิมนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะพี่หลังเลน
ครับ
และในช่วงหน้านะคะ เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องของกล้ามค่ะพี่หลังเลน
โอ้โฮแน่นอนกล้ามมาเพียบเลย พี่เตรียมกล้ามแบบว่าไม่ได้กล้ามธรรมดาด้วย
มาเพียบ กล้ามอะไรคะ
รับรองว่าดรีมแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องกรี๊ดกันแน่ๆเลยเออ
จริงว่าเนี่ยอยากรอดูแล้วนะคะ เรื่องของกล้ามกล้ามเนี่ยพูดถึงกล้ามนี่ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้โฮ ไปชมกันเลยครับในช่วงหน้า อย่าลืมติดตามครับ
โอเค